ที่พักแคมปิ้งมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ที่ล้างมือ อันนั้นที่ล้างถ้วย อันสี่เหลี่ยม ที่ล้างจงล้างจานมีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีห้องครัวพร้อม ห้องน้ำห้องอาบน้ำพร้อม อันนี้หม่องล้างชักโครกในรถเฮา เอามาเททิ้งใส่นี่ก็ล้าง ทำความสะอาดพร้อม แล้วก็ที่ตากผ้า มีที่ซักผ้าตากผ้าให้พร้อม ห้องอาบน้ำ ห้องส้วมมีทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาขึ้นมาจากน้ำพุ้นก็มีที่ล้างเท้าให้พร้อม มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกจ้ะ ใกล้จะตกแล้ว คนมา ลงมาหลายแล้ว นั่งโลพลาสติกกับไอทิตย์ บรรยากาศดีดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดบรรยากาศ มื้ออื่นสิอยู่อีกมื้อหนึ่งอยู่ สิพักอยู่นี่จักสองคืน จั่งสิไปต่อ สแกต <laughs> พาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่สวีเดนจ้า สุดยอดเลย เบิ่งแล้วเบิ่งอีก สวยงามอีหลี ส่วนมากคนจากทูสแลนด์มา คนเยอรมนีมาจ้ะ ข้างหน้านี่ก็เยอรมนี <coughs> อยู่กับหมาเพิ่นก็เยอรมนี กลุ่มใหญ่นี่ก็เยอรมนี เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินจ้ะ พระอาทิตย์ตกดิน ตรงนี้ที่อาบน้ำได้แล้วจ้ะเด้อ ที่โดดน้ำ บ้านช่อง เฮ็ดงามขนาด เมืองเล็กๆ จ้ะ
Offering a chance to explore crystal clear waters, diverse
Marcus hade ju frågat Goran om vad han tyckte om att lämna Thomas Stort när han gick i första året. Jo. Ja, men han sa det här var superbra.